กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ ตามที่เรียนให้ทราบนะคะ ในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึกเรื่องของมะเร็งปอดค่ะ สืบเนื่องจากมะเร็งปอดเนี่ยเป็นมะเร็งอันดับหนึ่งเลยที่ฆ่าชีวิตผู้คนทั่วโลก แล้วในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะพบมากเป็นอันดับหนึ่งในผู้ชาย และเป็นอันดับสามในผู้หญิงค่ะ ผู้ป่วยส่วนใหญ่เวลาไปพบแพทย์ ก็จะไปในช่วงที่มะเร็งมีอาการที่อยู่ในระยะลุกลามและรุนแรงแล้ว ดังนั้นในวันนี้นะคะ จะพาคุณผู้ชมมาติดตามข้อมูลไปด้วยกัน ว่าสาเหตุของการเกิดมะเร็งปอดมีอะไรบ้าง จะมีอะไรที่ถือเป็นปัจจัยเสี่ยง ในปัจจุบันนี้เนี่ยวิธีการในการรักษาที่ทันสมัยทำได้อย่างไร และเราควรที่จะหาวิธีการในการป้องกันแบบไหน ไปติดตามข้อมูลรายละเอียดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกันค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยโรคมะเร็งปอดนะครับเป็นโรคที่ค่อนข้างที่จะเป็นคล้ายๆกับภัยเงียบนะครับเพราะว่าผู้ป่วยส่วนมากเนี่ยไม่ค่อยมีอาการกันนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยโรคมะเร็งปอดอย่างที่เราทราบกันว่าโรคมะเร็งปอดเป็นโรคที่ส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตมากที่สุดในบรรดาโรคมะเร็งนะครับในปัจจุบันหรือตั้งแต่อดีตกาลก็ยังคงเป็นสาเหตุหลักที่สำคัญนะครับ จนปัจจุบันที่มีภาวะของฝุ่นละอองหรือว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นมาส่งผลทำให้ตัววิกฤตการณ์นี้ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมอีก เพราะว่าตัวฝุ่นและควันที่เกิดขึ้นนะครับส่งผลทำให้เกิดการอักเสบนะครับต่อบริเวณตรงถุงลมนะครับและหลอดลมฝอยพวกนี้จะทำให้ผู้ป่วยนะครับในปัจจุบันเนี่ยโอกาสเกิดมะเร็งปอดมากขึ้นกว่าเดิมอีกฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ผมคิดว่าค่อนข้างแย่เลยทีเดียวนะครับ ต้องบอกเลยว่าผู้ป่วยส่วนมากนะครับ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับไม่มีอาการเลยฉะนั้นและอาการแบบไหนล่ะบ้างที่เราจะต้องสงสัยและต้องหมั่นตรวจเช็คมะเร็งปอดคือหนึ่งเลยครับเรามีความเสี่ยงหรือเปล่า คำว่าความเสี่ยงหมายความว่าเรามีประวัติสูบบุหรี่ไหมนะครับหรือเรามีสูบบุหรี่เป็นประจำหรือเปล่าพวกกลุ่มเหล่านี้แหละเรามีความเสี่ยงแล้วหรืออย่างที่สองเรามีประวัติที่มีครอบครัวเป็นโรคมะเร็งปอดไหมถ้าเรามีพี่น้องหรือคุณพ่อคุณแม่เป็นมะเร็งปอดนั่นเราก็เกิดความเสี่ยงขึ้นมาแล้วนะครับแต่อย่างที่สามหรือว่าเรามีประวัติที่ อยู่ใกล้สารเคมีหนัก นะครับหรือว่าทำงานในอุตสาหกรรมหนักที่เป็นพวกกลุ่มนิกเกิลนะครับแคดเมียมพวกนี้เนี่ยก็มีส่งผลให้เกิดมะเร็งปอดครับสุดท้ายนี้ก็คือ การดมบุหรี่จากคนรอบข้างพวกนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดได้ นอกจากกลุ่มความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากสี่อย่าง อาการที่จะเกิดขึ้นนะครับที่เราสามารถบ่งบอกได้ว่าเราอาจจะเป็นอาการเริ่มต้นของมะเร็งปอดอาจจะเกิดได้แก่หนึ่งไอเรื้อรังนะครับน้ำหนักลดนะครับโดยที่เราไม่ทราบสาเหตุหรือเราเริ่มมีอาการไอเป็นเลือดนะครับหรือว่ามีอาการที่เหนื่อยง่ายนะครับพวกนี้แหละเป็นอาการบ่งบอกถึงสาเหตุการเตือนว่าเฮ้ยคุณอาจจะเป็นมะเร็งปอดได้ วิธีการรักษามะเร็งปอดของปัจจุบันนะครับ อย่างแรกเลยสิ่งที่เราต้องทำก็คือหนึ่งคือการทำเอ็กซเรย์นะครับ การทำเอ็กซเรย์คือเราแผ่นฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ เบื้องต้นนะครับ เพื่อดูว่าเรามีจุดหรือร่องรอยหรือปอดเป็นฝ้าหรือเปล่านะครับ เมื่อใดก็ตามที่เราไปฟิล์มเอ็กซเรย์นะครับ ว่ามีจุดเล็กๆนะครับ หรือเป็นฝ้าที่ปอดเนี่ย สิ่งที่ต้องทำถัดไปก็คือการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ครับ เนื่องจากการทำเอ็กซเรย์ปกติเนี่ยมันจะเป็นภาพลักษณะเหมือนเป็นฉายหน้าหลังกันนั่นเอง ฉะนั้นความละเอียดภาพเนี่ยจะค่อนข้างต่ำมากๆ ฉะนั้นการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเราเรียกว่าการทำ ซี ที สแกน นะครับของตัวช่องทรวงอกเนี่ยจะเข้ามามีบทบาท เนื่องจากว่าเราจะดูนะครับรายละเอียดมากถึงตัดหนึ่งทุกหนึ่งมิลลิเมตรของช่วงช่องทรวงอกเลย ฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเราจะมองว่าจุดเอ็กซเรย์นะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับจากทางเอ็กซเรย์ปอด แต่ว่าเวลาเราไปทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ปุ๊บอาจจะกลายเป็นจุดที่มากกว่าที่เรามองตาเห็นก็ได้ครับ พวกนี้ก็จะเป็นการบ่งบอกว่าไอ้ตรงที่เราเห็นตรงนั้นเนี่ยมีร่องรอยหรือมีก้อนหรือว่ามีจุดอะไรที่น่าสงสัยที่จะไม่ก่อเกิดมะเร็งปอดหรือเปล่าครับ เมื่อเราพบเจอว่าเรามีการจุดนะครับหรือว่าตัวบริเวณที่สงสัยว่าคนไข้เป็นมะเร็งปอด step ถัดไปที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาชิ้นเนื้อมาตรวจให้ได้ครับ การเอาชิ้นเนื้ออาจจะทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือการเจาะเอาชิ้นเนื้อมาตรวจนะครับ จนไปถึงการส่องกล้องผ่านทางหลอดลมเพื่อไปเอาชิ้นเนื้อมาตรวจ สุดท้ายหรือว่าเราจะมีการผ่าตัดนะครับแผลเล็กหรือการส่องกล้องแบบจุดเดียว ที่เราจะเข้ามาเอาชิ้นเนื้อไปตรวจเพื่อจะได้รู้ว่าไอ้จุดตรงนี้เนี่ยมันเป็นเนื้ออะไรกันแน่ เพราะว่ายิ่งเรารู้เร็วมากเท่าไหร่ โอกาสที่จะหายขาดจากโรคนี้ก็สูงมากเท่านั้นครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับการตรวจพบมะเร็งปอดในระยะเริ่มแรกนะคะ จะทำให้ผลการรักษาออกมาดีค่ะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่มีความก้าวหน้าและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ก็จะทำให้การรักษามีประสิทธิภาพที่สูงขึ้น รวมถึงส่งผลทำให้ผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้นั่นเองค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ